บิ๊กเบนฉันแนะนำให้นายหยุดมือแค่นั้นจะดีกว่านะ
ฮะ โอ้ยเฮ้ยนึกว่าใครเจ้าหัวไฟฟิวนี่เอง แล้วนายจะเอายังไงฮะ
ง่ายมากก็มา duel กันในฐานะ recall ไงล่ะ
ที่แท้จะมาชวน duel วางมาซะเวอร์เชียว แล้วถ้านายเกิดแพ้ขึ้นมาท่านบิ๊กเบนผู้นี้จะได้อะไรบ้างล่ะฮะ
ฉันจะอนุญาตให้นายหยิบ dino card ใบไหนก็ได้ใน deck ของฉันนายอยากได้ใบไหนก็เชิญเอาไปเลยแต่ถ้าแพ้อย่ามาทำตัวเป็นนักเลงให้ฉันเห็นอีกในฐานะ recall ฉันยอมรับไม่ได้
<laughs> งั้นนายเตรียมตัวเสียได้เลย
เจ๋ย ว่าไงนะ
<laughs> Duel
Duel
ลง triceratops
ขอเรียก spinosaurus แล้วส่งลงสนาม
โอ้
เนี่ย
Round one, fight!
อะไรเนี่ย ไม่จริง <laughs> นี่มันอะไรกันเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ฉันบอกแล้วไงว่าพวกตัวใหญ่น่ะล้มดัง
โอ้โหโธ่เฮ้ยก็แค่ครั้งนี้เท่านั้นละนะ
Round two, fight!
โอ้โห เฮ้ย โอ้ อีกแล้วเหรอเนี่ย
ฉันคงบอกได้อย่างเดียว นายแพ้แล้ว
ฉันจะให้ triceratops โจมตีปิดเกมนายไม่รอดแน่เจ้าหัวไฟเอ้ย
สมกับเป็นนายดีนะบิ๊กเบนพวกตัวใหญ่ใช้แต่กำลังเนี่ย
โอ้โห ว่ายังไงเนาะ
ฉันจะแสดงให้นายดูว่าพวกตัวใหญ่มันล้มดังยังไง
Final round, fight!
เอาไม่นะไดโนของฉัน โอ้โหหมดกันแล้ว
ยอดจริงๆเลย
ถ้านายไม่อยากโดนคนอย่างบิ๊กเบนกลั่นแกล้ง ก็จงแข็งแกร่งกว่านี้ซะ